สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ค่อยบอกจะแล้วนะสิครับนะ ก็เห็น แต่ออกมาพูดนะครับ เรื่องการทำหน้าปกที่เอารูปตายายขึ้นมานะครับ นะ คือมันเป็นข้อเสนอเสนอข่าวด้วยด้วยความจริงแต่ ถ้ามึงจะห้ามกูไม่ให้กูขึ้นหน้าปกเนี่ย ไปห้ามบุหลันก่อน นะครับ แล้วก็ไปห้ามไม่หลายช่องก่อน นะเออใจใจหน่อยคือการนำเสนอข่าว มันมีการพูดถึงตาชาญ นะครับเพราะฉะนั้น คือ มันเป็นเรื่องของกระแส เรื่องของกระแสข่าว จริงป่ะอ่ะพูดถูกไหมแต่ อ่ะเราพูดเราคุยกันถูกไหม นะครับคือ ใครจะนำภาพใครขึ้น ถ้ามันผิด เข้าข้อกฎหมาย ก็ไปแจ้งความมาสิ ถ้าเขาหมิ่น จริงไหมครับ เอออย่างที่ผมเนี่ยเอาคลิปของพี่พี่นางมาเนี่ย นะครับแล้วก็เอาผู้เอาภาพตาขึ้นเพราะในคลิปนั้นมันมีพี่นางพูดถึงตาช่วงนั้นตาชาญคุยพี่นางจริงผมก็อยู่ในเหตุการณ์ ถูกต้องไหมครับช่วงที่ผมอยู่ในพื้นที่แล้วแล้วแต่ออกพูดอย่างเงี้ยคือเหมือนเหมือนแต่แต่แคบเกินไปหรือเปล่าแคบเกินไปหรือเปล่าผมถามหน่อย เออ แล้วมันเป็นกระแสโซเชียลจริงไหม ถูกต้องไหม เออ
เออ ก็บอกว่าเดี๋ยวไปเอาภาพตายาย มาทำหน้าปกเลย
และหลายช่องเขาก็ทำกัน จริงปะไม่ไม่ไม่ไปว่านะ เออแล้วมาพูดถึงผมเนี่ย แต่ใจฟางๆหน่อยแต่ ถูกต้องไหม
เคยบอกเคยขอกันแล้วนะ
อืม เขาบอกเคยขอกันแล้วนะ
ไม่รู้ว่า เป็นยังไงวะ ผมก็ไม่เข้าใจสามชั้นนะ
อ่ะมึงเข้าใจกูซะ การที่กูนำเสนอข่าวไม่ได้ไปใส่ร้ายตากระยาย ถ้ากูเสนอข่าวไปใส่ร้ายตากระยายมึงจัดกูมาเลยไปฟ้องกูเลยแต่ ถูกต้องไหมครับ เออมึงไม่เข้าใจเรื่องอะไร แล้วทีบุหลันเอาคลิปไปขึ้นนะแต่มึงไม่พูดวะ เอาตาพับปกตากระยายไปขึ้นไม่พูดล่ะ เออ มันเป็นการนำเสนอข่าวตามที่เขาพูด ถูกต้องไหมล่ะครับ ไม่ได้ทำให้ตาชาญยายสมควรเสียหาย มึงมองข้อนี้ดิ มึงเป็นอะไรเห็นยอดวิวกูดีเหรอมึงถึงเป็นแบบเนี้ยแต่ อ่ะคุยกันสิ หืม อะไร เออมึงนิ่งมั่งก็ได้ไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอก มึงก็เล่าข่าวของไปกูเคยไปก้าวก่ายมึงป่ะ ตาชาญยายสมควรเป็นคนที่มีอยู่ในกระแสข่าว ฮะแล้วช่องสื่อต่างๆเอาไปลงกันหลายๆช่องเอาไปลงกันมึงไม่ว่ามึงมาติงกูมาติงติงกูแต่ ฮะยังไง
คือยังไง
ถ้ากูเอาภาพตายายมาลงนั้นผิดข้อกฎหมายไปแจ้งความกูแต่แต่สิ่งเนี้ยมันทำให้กูเห็นว่ามึงแคบ
ไงก็ไม่รู้ เคยบอกเอออย่าอย่าเอาภาพผมไปทำหน้าปกเด้อ
อืม
อย่าเอาภาพตาไปทำหน้าปก
แล้วการที่ภาพมึงไปทำหน้าปกก็เขาพูดถึงมึง ถ้ามันผิดเข้าข้อกฎหมายมึงก็ไปแจ้งความพี่เต้ ทำไมอ่ะมึงคิดว่ามึงคิดว่ามึงดังมากเลยเหรอ ฮะ โธ่
เอาภาพยายไปทำหน้าปก
ไม่ชลาวันเอาภาพมึงไปลงหน้าปกมึงไม่ว่าล่ะ กล้าว่าไหมมึงกล้าว่าไม่ชลาวันไหม อ่ะกูถามหน่อยอ่ะ มึงกล้าว่าไม่ชลาวันไหม แล้วมึงเอาภาพตายายมาทำหน้าปก กูเข้าใจว่ามึงเป็นลูก คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาภาพทำหน้าปก ถูกต้องไหมครับ เออ ไม่ชลาวันไหมไม่ไปกล้าไปว่าเขาล่ะเขาเอาภาพมึงไปคู่กับอีดำเนี่ย ฮะ
ก็ยังเอาไปทำอยู่ดี โอ้ยทำไมคนเรามันคุยไม่รู้เรื่องขนาดนี้วะ
ไม่ใช่คุยไม่รู้เรื่องหรอก
คือเอาไปแล้วมันเป็นยังไงรู้ไหม
เอาเป็นยังไงเอาว่ามา
คือเอาไปแล้วมันเป็นประเด็นไง
ประเด็นยังไงอะ
ประเด็นอะไรยังไงรู้ไหม
ประเด็นที่มันจะเกิดขึ้นมันต้องเป็นขึ้นที่คนที่ช่องเขาพูดนู่น ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มาเอาภาพขึ้นหน้าปก จริงไหมล่ะครับเออ แล้วพวกคุณเป็นคนสาธารณะครอบครัวพวกคุณเป็นคนสาธารณะ แต่
เอาไปแล้วมันเป็นประเด็น คือ
เอาไปแล้วเป็นประเด็นแล้วเวลามึงถ่ายพ่อถ่ายยายเนี่ยมึงไปสัมภาษณ์ยายอียานเอาไปเล่นเอาแม่งไปด่ากูก็เคยด่าปกป้องยายเนี่ย มึงหัดโทษตัวมึงเองไหมกูถามหน่อยสิอะแต่ อันนี้เราคุยด้วยเหตุผล มึงสัมภาษณ์ยายว่าป้าได้ทนายคนใหม่ ยายรู้สึกยังไงอียานเอาไปด่ามึงไปด่าอียานไหม หืม กูถามมึงหน่อยมึงฟ้างหน่อยมึงอย่าแคบ
ไปเอาคลิปเก่าๆเอ่อ
ไม่ใช่คลิปเก่ามันเป็นคลิปปัจจุบันพี่นางคุยเมื่อคืนนี้
มีใครไปพูดถึงเรื่อง ซองขาว เรื่องตาบอกว่าลุงไม่ได้ทำป้าไม่ได้ทำ
เรื่องนี้พูดจริง ไปถามตาดูตาพูดพี่นางจริงไหม
ไปขุดเรื่องเก่าๆแล้วก็มีการไปยืนยันในว่าเอ้ยนี่นะ ตาเป็นคนพูดนะ ตาชาญเป็นคนพูดเอง เมื่อไหร่มันจะจบสักทีเรื่องพวกนี้คือขอแล้วทำไมรู้ไหม คนเขาจะมองว่าคนอยู่ในครอบครัวเนี่ยคนอยู่ในครอบครัวเนี่ยครับ ไม่ยอมรับในผลการตัดสินตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วก็อุทธรณ์
แต่ยอมรับหรือเปล่าล่ะ แต่ยังอวยป้าทุกวันเลย แต่ออกมานั่งสอนเรื่องคดีอ่าทางรอดในฎีกา ฮะ แต่พูดอะไรแต่พูดย้อนแย้ง ฮะแต่ แต่พูดย้อนแย้งนะ นะครับทุกคนยอมรับการตัดสินของศาลหมด
อืม คนเขาก็จะมองอย่างนั้นไง
คุณฟางหน่อยใจอะคุณฟางหน่อย
แล้วทำไมไม่เลิกไม่เลิกขุดประเด็นอย่างนี้สักทีทำไม
หืม
เฮ้ยพูดเอาเองก็ได้ว่ะ เออหรือเอาภาพหน้าปกอย่างอื่นทำหน่อยสิ ทำไม
คนอื่นเอาภาพหน้าปกยายตายายไปขึ้นมึงไม่มีปัญหาแต่กูเอามาขึ้นยอดวิวดีมึงมีปัญหา แต่ ฮะ แล้วเวลามึงไปสัมภาษณ์ยายให้มีประเด็นเนี่ย อีบูหลันเอาไปเล่นเนี่ยแต่ มึงหัดโทษตัวมึงเองบ้างไหมมึงเคยโทษตัวมึงเองไหมแต่ แล้ววันนี้มึงมึงมาพาดพิงถึงกูทำไม ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่วะทำไมอะไรกูมึงเป็นอะไรกูมึงไม่พอใจอะไรกูมึงบอกกูมาสิ
ทำไมสามชั้นคุยไม่รู้เรื่อง
นะกูจะคุยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเรื่องกูนี่ช่องกู
เออ มันมัน
จริงไหมแต่
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอแต่เดี๋ยวนี้มันเสียนะ แต่มันเสียถึงลุงถึงป้านะเนี่ยเออ
มันจะไปเสียอะไรถึงลุงถึงป้าแต่ และมึงพูดถึงเรื่องฎีกาทุกวันนี้มันไม่ไม่เสียถึงลุงถึงป้าเหรอแต่ ฮะ มึงด่าอีดำทุกวันก่อนหน้านี้มันไม่เสียถึงลุงถึงป้าเหรอ ฮะกูถามเลยสิตอบ
มันเสียถึงลุงถึงป้า
อืม
ว่าเอ้ยเห็นไหมล่ะสมมติว่าเอ้ยเขาจะบอกว่าลุงไม่ได้ทำลุงไม่ได้ทำ
ใครพูดอ่ะ กูไม่ได้พูดนี่ จริงป่ะ เออ
เออเข้าใจความในใจของ เอฟ ซี เขามีเขามี
มึงนี่แบบสุดยอดคนอ่ะคือมึงสุดยอดเลย
เขามีความรู้สึก แต่
กูแม่งรู้มาเลยมึงเนี่ย
สำคัญคืออะไรรู้ไหม กระบวนการยุติธรรมมีการสืบสวนสอบสวนโน่นนั่นนี่มีการตัดสินแล้วตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วก็
มันมีการตัดสินในศาลชั้นต้นแล้วใช่ถูกต้อง แต่มึงก็ยังออกมาพูดอะแต่ ฮะ ถ้าการที่กูเอาภาพตากยายไปขึ้นถ้ามันเข้าข้อกฎหมายถ้ามันผิดมึงไปแจ้งความกูแต่ ไปแจ้งความกูเนี่ยอยู่ดีๆมึงพูดถึงกูนี่คืออะไร กูคุยรู้เรื่องทำไมอะจริงป่ะ เออกูมีบัตรนักข่าวกูเป็นสื่อมวลชนกูทำ YouTube กูสามารถจะนำเสนอใครก็ได้สื่อมวลชนเอาเอาภาพตากยายไปขึ้นไม่มีปัญหาล่ะ หลายช่องเอาขึ้นไปขึ้นมีปัญหาล่ะแต่กูเนี่ยมึงมีปัญหาอยู่คนเดียว มึงอะไรกูแต่เอ้ย กูเคยพาดพิงถึงมึงไหม ไม่จบมึงเปิดมา